สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำในรายวิชาศิลปะอีกครั้งนะคะ คุณครูสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ และวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คืองานปั้นพาเพลินนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ บทที่สามนะคะ งานปั้นพาเพลินนะคะ นักเรียนสามารถดูไปพร้อมๆกับหนังสือเรียนได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ของหนังสือเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ การสร้างสรรค์งานปั้นนะคะ งานปั้นเป็นงานทัศนศิลป์แขนงหนึ่ง อาจแบ่งเป็นหลายประเภท เช่น งานปั้นนูนต่ำ งานปั้นนูนสูง และงานปั้นลอยตัวเป็นต้นนะคะ ซึ่งงานปั้นสามารถสร้างสรรค์ได้จากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปดูว่าวัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์นี้มีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ได้แก่ดินเหนียวนั่นเองค่ะ ดินเหนียวเมื่อขุดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะนำไปใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ เนื่องจากจะได้เกิดประสิทธิภาพในการนำมาใช้งานที่ดีนะคะ และวัสดุที่สองนะคะ ก็คือวัสดุสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ก็ได้แก่ดินเหนียวนั่นเอง เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยและเราเคยนำมาเล่นกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออุปกรณ์ในการปั้นนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้สามารถใช้ปั้นทั้งดินเหนียวและดินน้ำมันได้นะคะ นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้ว เรายังสามารถหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเราได้ อย่างเช่นไม้บรรทัด ไม้จิ้มฟันหรือไม้แหลมนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างผลงานงานปั้นนะคะ ผลงานนี้ก็จะเป็นงานปั้นดินเหนียวนะคะ ปั้นจากดินเหนียวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นภาพลอยตัวที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นการปั้นลอยตัว ตัวแรกนะคะ ภาพแรกนะคะนักเรียนก็คือภาพของแจ็คหม่านะคะ ชาวจีนที่เป็นมหาเศรษฐีพันล้านนะคะ และตัวที่สองนะคะ ถัดไปก็จะเป็นงานปั้นลอยตัวรูปช้างนะคะ และผลงานสุดท้ายนะคะ ก็คือผลงานปั้นสุนัขคุณทองแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นงานปั้นจากดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันที่เป็นวัสดุสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ในหัวข้อที่สอง ก็คืองานปั้นจากดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวเป็นวัสดุธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถนำมาปั้นได้ เพราะเป็นวัสดุที่ยึดจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ มีความยืดหยุ่น คงรูปได้ตลอดเวลา ไม่แตกสลายง่ายนะคะ เหมาะแก่การนำมาสร้างสรรค์งานปั้นนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนดูในหนังสือควบคู่ไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสอง ค่ะ เรื่องของการเตรียมดินเหนียวนะคะ ข้อหนึ่งนะคะนำเศษวัสดุที่ปะปนมากับดินออกให้หมดนะคะ เพื่อให้ได้ดินเหนียวล้วนๆ และไม่เกิดอันตรายขณะที่ปั้นนะคะ สองนะคะ นวดดินเหนียวให้นิ่มนะคะ และรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อนำไปปั้นได้ง่ายๆนะคะ และข้อสามนะคะ หากยังไม่ได้ปั้นทันทีนะคะ ให้เก็บดินเหนียวใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินเหนียวแห้งและแข็งตัวนะคะ นักเรียน ข้อดีในการปั้นด้วยดินเหนียวนะคะ ก็คือเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายและราคาไม่แพงนะคะ สอง สามารถปั้นเป็นชิ้นงานขนาดใหญ่ได้นะคะ และข้อควรระวังในการปั้นด้วยดินเหนียวนะคะ เมื่อเนื้อดินแห้งนะคะ นักเรียนสามารถแตกหักได้ง่ายนะคะ ข้อนี้อาจจะทำให้เสียเวลาในการปั้นได้เลยนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ นักเรียนสามารถเปิดควบคู่กับหนังสือเรียน แล้วก็ดูคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เรื่องของการทำงานปั้นนูนต่ำนั่นเองค่ะ รูปดอกไม้หน้ากลมนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ กดดินให้เป็นรูปทรงแบนๆนะคะ เพื่อใช้เป็นฐานงานปั้นค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ปั้นดินเป็นรูปทรงกลมนะคะ เพื่อทำเป็นส่วนเกสรดอกไม้นะคะ และนำไปประกอบกับฐาน ขั้นตอนที่สามนะคะ ปั้นดินเป็นกลีบดอกไม้ แล้วประกอบเป็นฐานรอบเกสรดอกไม้นะคะ ขั้นตอนที่สี่ ปั้นดินเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วนำไปประกอบรอบเกสรดอกไม้ค่ะ และขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นักเรียนตกแต่งลวดลายกลีบดอกไม้ ด้วยอุปกรณ์การปั้นแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูภาพเสร็จสมบูรณ์กันเลยค่ะ เป็นไงคะ เราได้ภาพที่เสร็จสมบูรณ์ก็คือดอกไม้ภาพแรกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเรื่องประติมากรรมนูนต่ำให้นักเรียนเข้าใจอีกครั้งนะคะ ประติมากรรมนูนต่ำนะคะ เป็นรูปที่นูนขึ้นจากพื้น หรือมีพื้นหลังนะคะ รองรับอยู่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนเพียงด้านเดียว คือด้านหน้านะคะ มีความสูงจากพื้นไม่ถึงครึ่งหนึ่งของรูปจริงนะคะ ได้แก่รูปนูนแบบเหรียญนะคะ รูปนูนที่ใช้ประดับตกแต่งภาชนะ หรือ ประดับตกแต่งอาคารนะคะ สถาปัตยกรรม โบสถ์ วิหารต่างๆ พระเครื่องบางชนิดค่ะนักเรียน เปิดมาหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ดูควบคู่ไปพร้อมกับหนังสือเรียนและคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ การทำงานปั้นลอยตัว ปั้นอะไรเอ่ย ควายอารมณ์ดี ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ปั้นดินให้เป็นรูปตัวควายนะคะ และทำขาสี่ขาประกอบเข้ากับตัวควายนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ปั้นส่วนหัวพร้อมกับประกอบเขาทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่สามค่ะ ปั้นดินเป็นเส้นเล็กๆ มาประกอบส่วนหางนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ปั้นดินเป็นส่วนประกอบมาตกแต่งให้เป็นหูและตาของควายนั่นเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะคะ ใช้อุปกรณ์การปั้นนะคะ ตกแต่งปากให้กับควาย ให้เป็นรอยยิ้มของเขานั่นเองนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ และคุณครูจะมาอธิบายเรื่องประติมากรรมลอยตัวให้ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะคะ ก็คือประติมากรรมลอยตัวนะคะ เป็นรูปต่างๆ ที่มองเห็นได้รอบด้านหรือตั้งแต่สี่ด้านขึ้นไป ได้แก่ภาชนะต่างๆ รูปเคารพต่างๆ พระพุทธรูป เทวรูป รูปบุคคลสำคัญ รูปสัตว์เป็นต้นนะคะ และงานประติมากรรมที่นักเรียนเห็นตรงหน้านี้ก็คือพระบรมรูปปั้นของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ และคนถัดไปนะคะ ด้านข้างด้านขวาสุดนะคะ ก็คือภาพประติมากรรมของแจ็คหม่านะคะ ชาวจีนนั่นเองค่ะ มหาเศรษฐีของชาวจีน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการปั้นดินเหนียวกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการปั้นดินน้ำมันนะคะ และวันนี้คุณครูไม่มีการบ้านนะคะ นักเรียนเตรียมพร้อมที่จะเรียนในสัปดาห์ถัดไป แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้คุณครูด้วยนะคะ